โอ้โอ้โอ้มาลงมาลงมา เอาติดติดติดก็โดนดีครับโดนดีครับอุ้ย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 ดักครับ วู้เซตแลมเพจครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสกอร์เปียนครับ เอาจริงดิ <laughs> จะเอาจะเอาจะเอา โอเคครับผมนั่นไงคอนดอร์อีก โอ้ย แลมเพจไปครับยานแม่ลงมาก่อนอู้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 เอาไปกินครับหืม ปืนแดงอีกแล้วเหรอเฮ้ยดัก นั่นไงนั่นไง เฮ้ยอย่าแหลก เสร็จโอ้ เป็นไงเราเป็นไงเราโดนไปอีกคนนึง หิวเลือดก่อน เฮ้ยเซราฟครับ ว้าว ว้าว โดนไปโชะหนึ่งเป็นไงอะ สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู Ravana หมูขวานกัน เจ้าช้างน้อยสีทองของเรานะใช้ปืนลูกซองแม่เหล็กหมูขวานที่เลเวล 12 Mark 2 ด้วย damage ของมันจะอยู่ที่ 49,920 ครับผมแล้วก็ยิงที่ระยะ 350 เมตร reload 16 วินาทีและมีเอฟเฟกต์ทั้ง Rust แล้วก็ Crumble สำหรับความเชี่ยวชาญของเจ้า Ravana ครับผมจะใช้แบบนี้นะเป็น Brawler ครับนี่ และนักบินครับผมต้องใช้คนนี้เท่านั้นเลยนะอนาฟโพครับจะทำให้เจ้า Ravana เนี่ยเก็บ skill เพิ่มขึ้นได้อีก1ครั้งเป็น3ครั้งครับผมไปครับเพื่อนๆไปดูดีกว่าว่าเจ้า Ravana ที่ใช้มูควานเนี่ยมันจะเล่นโหดเล่นสนุกสักขนาดไหนครับผมไปกันเลยว้าวถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย เอ้าลงมาแทงเขาเฉยโอเคครับผมไปเราไปทางซ้ายดีกว่า ทางขวาเพื่อนเราเยอะแล้ว เฉินโลครับ โดนนี่ครับต้องโดนแหมเฮ้ยมันเล่นเพื่อนเราแล้ว เร็ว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  โหเจาะโลกันอะ คือไม่อยากเสียเซลล์ไงเมื่อกี้ โอ้ มัน warp ดีเหลือเกินนะ อ้าว <laughs> คืองงดิมุดอุโมงค์กลับมา <laughs> ไปครับลุยกันนี่สอง Ravana แข่งขันกลิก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  ไปครับดักครับเฮ้ยดักเลยว่ะเพื่อน ดักเลยนะ ปืนแดงอีก โอเคเข้าไปประชิดครับบุก เจาะเข้าข้างหลังดีกว่า ไม่เป็นเรือครับ แอบก่อนโอเค ไปเข้าไปใกล้ๆครับ ปืนแดงอีกแล้วเหรอเฮ้ยดัก นั่นไงนั่นไง เฮ้ยอย่าแหลก เสร็จโอ้ เป็นไงเราเป็นไงเราโดนไปอีกคนนึง หิวเลือดก่อน เฮ้ยเซราฟครับ ว้าว ว้าว โดนไปโชะหนึ่งเป็นไงอ่ะอย่าแหลกดิอย่าแหลกอย่าแหลกอย่าแหลกโอเคหายตัวครับ โอ้ยไม่ทัน เรานาจ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยสกายรอสครับ ไหนอ่ะไหนอ่ะ เอาไปเอาไปแหมเดี๋ยวนะไอ้800อยู่ไหนวะไอ้นี่ครับหายตัวอยู่ตรงนี้นะ เฮ้ยงูงูงู เดี๋ยวนะเราจะจัดการไอ้ตัวนี้ก่อน เฮ้ยมันอยู่กับเพื่อนปะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไปครับ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไอ้800เจอแล้ว ฮะฮะ ว้าว เสร็จการดักครับ หายตัวก่อนหายตัวก่อนโห แง่ไม่ได้แอมพี่หรอกครับ <laughs> โอเคโอ้โหได้เสาได้เสานี้ได้เสานี้ แหม่ส่งมาถึงนี่เลยอุ้ย ไอ้นี่ครับ มา ตัวอะไรอะตัวอะไรอะเฮ้ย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  scorpion ครับ เอาจริงดิ <laughs> โอ้ยเหนื่อยใจไอ้นี่ไอ้นี่รอเสาก่อนโอเค ไอ้นี่เกิด มา จะเอาจะเอาจะเอา โอเคครับผมนั่นไงคอนดอร์อีก โอ้ย แรมเพจไปครับยานแม่ลงมาก่อน หูนี่ก็อีกเหรอไม่ใช่เพื่อนเราอะไรเนี่ยเพื่อนเฮ้ยทำอะไรทำอะไรเอาหมอทำอะไร อู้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 เอาไปกินครับหืมนั่นไงนั่นไงคอนดอร์อีกไง แอบก่อนเฮ้ยไม่รอดแล้วล่ะไม่รอดแล้วล่ะ เศษครับ assist วู้เฮ้ยลาวนาตัวนี้ก็ดีนะ เอาอีกโอ้โหชีวิต โถโถถุยถุยเฮ้ยเพื่อนมาแล้ว เลือดจะหมดแล้วไม่เอาไม่เอา แอบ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 ตัวนี้ไม่ทันเลยโดนมันยิง ลาวนาครับ เศษดีเศษดีมาเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย งูเหรอ ว้าว อ้าวแหมไปซะเร็วใช่นะ เฮ้ยเสาบ้านเราเต็มเลยว่ะ เดี๋ยวมันจะมีตัว800เนี่ยแหละตัวปัญหา อันแน่ปืนโค้งหรือเปล่า ไปครับ มา อันแน่เอาอีกเฮ้ย เสร็จดิ โอเค ไปครับวิ่ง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 งูงูงู ก็จะเอามันจะเอาอ่ะ เร็ว ยังไม่ตายเลยแหม เรียบร้อยครับเดี๋ยวก่อนนะไอ้ตัวนี้นะฮะไอ้800นะต้องโดนยันแม่นะ โอเค let's go ครับผม นะไอ้800ยันแม่ลงไป ป้าบหน่อยเดียวโถเอ้ย ไปลุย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  เสร็จดีอย่างเงี้ยรู้โอ้โหแรงอ่ะ วู้เฮ้ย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 คอนดอร์ครับ ตุบปืนแดงแล้ว ฮัลโหลอยู่นี่จ้า โดนป่ะโดนแล้วหวะเนี่ยโดนดิโดนดิ โอ้โอโอ้โอมาลงมาลงมา เอาติดติดติดก็โดนดิครับโดนดิครับอุ้ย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 ดักครับ วู้เซตแลมเพจครับพี่ลิงครับ เร็ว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  เซตก็ไลค์กันไปครับผม โอ้ยมัน ยิงแรงก็มัน <laughs> เกิดป่ะโอเคไม่เกิดครับ วู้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 ลิงครับยานแม่ลงไป มาจ้า โอเคติดลัสแซนครับ ตามดิเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนจะไปไหน ก็ต้องโดน <laughs> บียอนก็ไลค์กันไปครับผม เฮ้ยเสากลางเสีย โอ้ย เดี๋ยวนะ เราจะไปถึงไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไททันครับเราลองมาเล่นไททันดีกว่า มีคอนดอร์ด้วยเราเก็บ skill นะอย่าใช้พร่ำเพรื่อ แหมอีกนิดเดียวก็จะติดล้าแล้วไอ้ตัวนี้นะ โอเค ลองดูครับ แรปเตอร์ครับ ไม่โดนแล้วไม่โดนแล้วสวยแล้วสวยแล้วคอนดอร์ดีกว่า โอเคครับเราเข้าไปประชิดคอนดอร์ก่อน โอเคเข้าไปประชิดครับ เฮ้ยไม่ได้ว่ะลุกก่อนแล้วกัน โดนดิต้องโดนดิลุกอ่ะลุกอ่ะ เร็ว โหอืดว่า อืดว่า อ้าวปืนแดงอีก เซต assist ครับเฮ้ยคอนดอร์ โดนมาโดนมาเร็วโอ้โห นะต้อง reload ปืนก่อน นั่นไงไม่ทันแล้วไอ้หนู ว้าวเฮ้ย ปืนแรงจริงๆว้าวไม่ใช่ซ้ำจอกดิเราเนี่ยจะโดนแล้วโอ้โห เฮ้ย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 แรปเตอร์ครับ ว้าวว้าวว้าวไปก่อนละเพื่อนเห็นแล้วจ้า <laughs> เฮ้ยเราโดนล็อกโดนล็อกโดนล็อกโดนดิโดนดิเฮ้ยตัวอะไรซิ่งมาเลยวะ นะคูลีครับ แหมหายตัวก่อน อันแน่อันแน่เฮ้ย raptor ว่ะ โอ้ยเจ็บปวด เสร็จครับผมเร็ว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 โดดอีกแล้วโดดอีกแล้วมันโดดอีกแล้ว เฮ้ยมันเอาจังเว้ยเฮ้ย ปะโถเว้ย เฮ้ยอะไรกันเฮ้ยแบ็คเลโอเล่ครับเอาไปก่อนเอาเฉียวๆคนนี้ชูได้ป่ะคนนี้ชูได้ป่ะแหม อะไรของเองวะ โดดยุกยิกยุกยิกเลยน่ะ นั่นไงตัวอะไรอีกตัวอะไรอีกเฮ้ยดิวเลอร์ครับ เสร็จ <laughs> โอ้ยล่วงแน่ชโลอีกโอ้โหชีวิต โอ้ย เนี่ยดี raptor มันเอาตัวรอดดีนะ ไอ้นี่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 ครับ โดนป่ะโดนแล้วว่ะ ฮันแน่เสร็จโอเค เฮ้ย แหมไอ้นี่ก็เอาเขาจังเลยไอ้เอาติด last stand แล้วครับโอ้โหกว่าจะติดได้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรข้างหลัง แน่ฮันนั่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 นแน่ โอ้โห Angler มาคู่เลยเหรอ มาดิโดนดิโดนเฮ้ยมาอีกคนนึงเสร็จการ skill หมด skill หมดโอ้ยโอ้ย bye bye ไม่ทันเลยเฉินโลอีก ลอวนอลาวานาจ้า let's go ดักอีกแล้วดักครับ ว้าวอันแน่ อันแน่ เราก็เพนสิครับ <laughs> เอาไปให้สาวหนึ่งเราให้สาวหนึ่งเฮ้ยไม่ให้ดีกว่า โอเคครับไปลองดูกัน เนี่ยเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะหงอยดิหงอยดิไม่มีกระโดดว้าโดดแล้วเพนครับ เพนแบบไม่ต้องคิดอ่ะ จะเอาอีก โอเคตะขอบแมนตะขอบแมนอ้าวโดนล็อกอย่างนี้ก็เสร็จดีครับ นั่นไงนั่นไงไอ้อะไรอีกเนี่ยอะไรอีกเนี่ย อะไรกันเล่นอะไรกัน เสร็จครับผมยานแม่ลงไปแม่ บาบ <laughs> นี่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  ดักแน่เลยว่ะ เสร็จครับ วู้วู้ วู้วู้ <laughs> เฮ้ยไอ้นี่ครับ มาใกล้ๆครับ เฮ้ยอะไรกันอีกวะเนี่ยเฮ้ยไททัน วู้ยหนักหนักหนักเฮ้ยเอาอีกอะไรดักครับ เสร็จเสร็จเสร็จพี่เหอะเสร็จพี่เถอะมาขอแอบก่อนแอบก่อนไอตัว600ไอตัวปืนไกลเนี่ยน่ากลัว โอเคครับ รอ raptor หมด skill ครับ โอเคไป เอาอีกเหรอ โดอีกแล้วเหรอ อ้าวอ้าวเรปเปอร์ซันแรปเปอร์โว้โว้โว้ เอาไททันไปกินก่อนครับ เซต โอเค ว้าว เดี๋ยวนะเอาละไททันไอ้ยันแม่ลงมั่วหมดแล้วเนี่ย โอ้ มาดิมาดิครับมาดิครับเฮ้ยตัวอะไรวะดิวเลอร์ครับ ว้าวโหเรามาทำอะไรวะเนี่ย สวยแล้วเอาเพนแล้วครับเพนแล้วครับผมไม่อยู่แล้วครับ โอ้ย แต่ละคนแต่ละมือแต่ละเด ลบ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 อย่าเพิ่งลั่นสิปืนก็ลั่นจังเลยนั่นไง โอ้โห เยอะมากๆกลับมาลงจอแล้วครับผมเฮ้ย Ravana มันก็เล่นดีเกินคาดว่ะ คือเฮ้ยไอ้ skill ของมันนะมันก็เอาไว้หลบหลีกอะไรได้ดีใช่ไหมวิ่งหนีไปแบบไม่ต้องอายหรอก เราเอาตัวรอดไว้ก่อนแล้วเราค่อยกลับมายิงเขาทีหลังก็ได้ถ้าเกิดเราตายตรงนั้นไปไม่ยอมใช้ skill ดื้อจะเอา damage อย่างเงี้ยบางทีผมก็จังหวะมันก็ดื้อๆนะ ก็ไม่มีโอกาสแบบกลับมาเอาเสาได้เฮ้ยคนขาดไปเกมแพ้ไปเลย แล้วไอ้ skill ของมันก็เอาไว้ลุกได้แล้วก็หนีได้ครับผม โอ้ยแล้วเพื่อนล่ะครับตอนนี้ยังใช้เจ้า Ravana อยู่หรือเปล่าแล้วใช้กับอาวุธอะไรก็มาคุยกันนะชอบมันหรือเปล่า <laughs> สำหรับวันนี้ผมและ Ravana ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอล